Messenger โทรเข้ามามีแต่เสียง ไม่ขึ้นแจ้งเตือน แก้ไขง่ายๆ เช่น มีคนโทรเข้ามามีแต่เสียง ไม่รู้ว่าใครโทรเข้ามาหาเรานะครับ วิธีการแก้ไขให้เราแตะที่การตั้งค่ามือถือ ต่อไปแตะที่แอป แตะที่การจัดการแอป แล้วให้เราแตะที่แอป Messenger ขั้นตอนที่หนึ่งแตะที่จัดการการแจ้งเตือน อนุญาตการแจ้งเตือนให้เราเลื่อนเปิด รูปแบบการแจ้งเตือนให้เลือกเหมือนตัวอย่างในคลิปนะครับ ย้อนกลับออกมาขั้นตอนที่สองแตะที่การใช้แบตเตอรี่ อนุญาตกิจกรรมเบื้องหน้าให้เราเลื่อนเปิดเหมือนตัวอย่างในคลิปนะครับ เสร็จเรียบร้อย ทดลองโทรเข้ามาก็จะขึ้นแจ้งเตือนเรียบร้อยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ